สวัสดีครับ พอดีมี ชิ้นวัสดุอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับ ตั้งไว้ ลักษณะของอันนี้เนี่ยก็คือ แต่เดิมเขาจะเป็นเหมือนกับปล่อง เป็นลักษณะเป็นรางน้ำนะครับ เป็นรางน้ำแล้วก็อันนี้จะเป็นสเตนเลสแท้ๆเลยนะฮะสเตนเลสที่ เรียกได้ว่าเป็น 100% เลยครับ พอดีมีความคิดอยู่นะครับว่า จะทำ เตาจรวดนะครับ นะฮะ โดย ผมจะใช้วัสดุที่ผมมีตอนนี้เนี่ยก็คือเป็น ผมจะมีพวกสเตนเลสเยอะๆครับสเตนเลส หนา1มิลนะครับนี้ ความหนา1มิล แล้วก็ ความสูงความยาวของเขาตอนนี้โดยประมาณนะประมาณนี้จะอยู่ที่ เกือบ60 เซนนะครับ เดี๋ยว ผมจะไปเตรียม เหล็กขึ้นมานะฮะจะทำเพิ่มแล้วก็จะ ทำทั้ง จุดที่ว่าจะใส่ฟืนเข้าไป นะฮะแล้วก็ทำช่อง ที่จะ เป็นช่องลม นะ ผมขออนุญาตไปเตรียมของเตรียมอะไรเพิ่มนะครับ แล้วก็ ถ้ามีความคืบหน้าเนี่ยเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันต่อนะครับ มาติดตามชมกันต่อครับ ครับผม ตอนนี้ผมก็ ทำเหล็กขึ้นมาชิ้นหนึ่งนะครับ ความกว้างของเขาเนี่ย กว้าง10 เซนนะครับกว้าง10 เซนแล้วก็จะสูง ประมาณ14 เซนนะครับ สูงประมาณ14 เซนกว้าง10คูณ14แล้วก็ผมมีทำการ บากปลายข้างหนึ่งนะให้มันเฉียง นะก็เพื่อ เวลาไป ประกบกับเตาอย่างเงี้ยครับ ตรงนี้จะทำเป็น ที่ใส่ฟืนนะครับ ที่ใส่ฟืนที่ป้อนฟืนเข้าไป นะจะให้เฉียง เดี๋ยวผมต้องการทำการเจาะช่องตรงนี้ นะครับเจาะช่องตรงนี้เจาะเสร็จแล้วก็จะ เชื่อมชิ้นนี้เข้าไปครับติด เข้าไปกับตัวเตานะครับแล้วก็ทำช่องลม ครับผมเดี๋ยวมาติดตามความคืบหน้ากันต่อครับ ครับผม ตอนนี้ผมได้ทำการ วาด แบบนะครับเดี๋ยวจะ ทำการเจาะช่อง นะครับเจาะช่องตาม แบบที่วาดไว้เนี่ยครับตรงนี้จะเป็นช่องไว้สำหรับ ติดใส่ ตัวป้อนฟืนเนี่ยครับ เดี๋ยวจะอยู่ที่ช่องนี้ นะ แล้ว ช่องนี้จะเป็นช่องลม นะ เดี๋ยวจะเจาะไว้ตรงนี้เพื่อเป็นช่องลม ครับผม เดี๋ยวมารับชมกันต่อครับว่าเจาะเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับผม ก็ ความคืบหน้านะครับตอนนี้ผมก็ ใช้เครื่องตัด พลาสมานะครับ ตัดช่องที่วาดไว้เมื่อครู่เนี่ยครับ ตัดมาเป็นช่องเรียบร้อยแล้วยังร้อนๆอยู่เลยนะครับ จะได้เร็วดีครับถ้ามาใช้เครื่องเจียเนี่ยเสียเวลาครับเสียงดังด้วยครับรบกวนชาวบ้านเขา ไม่ค่อยกล้าใช้เครื่องเจียเท่าไหร่ก็เลยเอาเครื่องตัดพลาสมาตัดซะเลยนะครับ อันนี้ตัดก่อนเริ่มเย็นแล้วนะเนี่ยครับชิ้นของเขา เดี๋ยว ผมจะ ตกแต่งหน่อยนะครับตกแต่ง พวกขอบๆอะไรเก็บงานแล้วก็ทาบๆให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้ว ชิ้นงานทุกส่วนเช่นกันครับที่ยังคมๆอยู่เนี่ยเดี๋ยวต้องจัดการเก็บให้เรียบร้อยก่อน นะครับ แล้ว นะ แล้วเดี๋ยวแต่งแล้วถ้ามันใกล้เคียงพอเชื่อมได้เนี่ยเดี๋ยวจะทำการเชื่อมครับ ครับผม มา ติดตามรับชมกันต่อนะครับ ครับผม มาอัปเดตเพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเชื่อมจนเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนประกอบคร่าวๆเนี่ยได้รับการเชื่อมเข้าไปแล้ว นะครับ เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะครับ ก้นเตาผมก็ใช้วิธีเชื่อม ตัดเหล็กแผ่นมาแล้วก็มา เหล็กแผ่นสเตนเลสนะครับ แล้วก็ได้ทำการเชื่อมปิดเข้าไปแล้ว นะ ตอนนี้เป็นช่องลมช่องอากาศนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็ทำอันนี้เป็นรังผึ้งนะ รังผึ้งเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่เข้าไป จากข้างในนะครับ นี่เป็นรังผึ้งนะครับเดี๋ยวรังผึ้งเวลาใส่ไป อยู่ภายในเนี่ยเขาจะอยู่รูปร่างอย่างนี้นะครับ จะมีขา เนี่ยเดี๋ยวเขาจะพอใส่ไปอยู่ข้างในเนี่ยเขาจะวางค้ำอยู่ที่ก้นเตานะแล้วก็จะ ความสูงจะอยู่สูงประมาณนี้ครับ สูงประมาณช่องใส่ฟืน นะครับเวลาเราใส่ฟืนเข้าไปเนี่ย ไม้ฟืนจะอยู่บนรังผึ้งนี้นะครับ แล้วอากาศก็จะผ่านจากข้างใต้เข้าไป นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมก็ต้องทำเพิ่มต่อนะทั้งขาเตา นะครับส่วนที่เป็นขาเตาแล้วทำให้วางได้นะครับเดี๋ยวก็ให้รับน้ำหนักได้เวลาถึงขั้นว่าเวลาจะวางเป็น อาจจะเป็นหม้อแล้วใส่ต้มน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยครับนะต้องทำน้ำหนักได้แล้วก็ตรงนี้ยังต้องทำฝาปิด นะ แต่เดี๋ยวช่องลมเนี่ยเดี๋ยวผมตอนทำเสร็จผมอาจจะ ทดลองอีกครั้งหนึ่งนะว่า ลมที่เข้าเนี่ยจะมากเกินไปไหมนะ ถ้ามากเกินไปก็อาจมีความจำเป็นอาจจะต้องทำฝาปิดมาบังคับช่องลม นะครับ แต่เดี๋ยวค่อยลองดูอีกทีครับ นะแล้วก็จะเหลือข้างบนนี้จะเป็นที่วาง ได้ทั้งมีทั้งขาวางหม้อ นะวางหม้อวางเตาวางเพื่อจะหุงทำกับข้าวหรือ จะย่างปลานะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะทำเหล็กแผ่นสเตนเลสอีกอันหนึ่งนะเผื่อจะทำปิ้งย่างกันนะครับ ครับผม เดี๋ยว มาติดตามกันต่อครับว่าทำออกมาแล้วจะเป็นยังไงครับ ครับผม ครับผม พอดีตอนนี้ที่บ้านกำลังฝนตกเลยครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำ เชื่อมขาขึ้นมาแล้วนะครับเชื่อมขา เพื่อจะเตาก็เป็นที่วางได้แล้ว นะครับแล้วก็ มีทำ ขาวางนะครับ ขาวางพวก เวลาจะมีวางพวกหม้อพวก เตาแก๊สหรือว่าจะ เป็นที่ ตั้งย่างปลาย่างอะไรก็ได้ครับ ครับ จะเป็นร่องวางไว้อย่างนี้ นะครับ ภายในก็ทำรังผึ้งไว้แล้วนะครับ ทำเป็นรังผึ้งวางเอาไว้นะ โอเคครับเดี๋ยว มาทดลองดูครับทดลองเดี๋ยวจะทดลองก่อไฟ แล้วก็จะทำการย่างปลาแล้วก็มีการต้มน้ำมีการทดลองดูว่าจะใช้ได้จริงไหมนะครับใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมาติดตาม รับชมกันครับว่าใช้งานจริงจะเป็นยังไงครับ มาติดตามกันนะครับ ครับผม เดี๋ยวผมจะก่อไฟแล้วนะครับ เห็นไหมมันจะ กระดาษชุบน้ำมันที่ใช้แล้วนะครับเอามาเป็นเชื้อในการจุดไฟ จะทำให้ตัวกระดาษเนี่ยไม่ได้ไหม้เร็วนะแล้วมันจะ พอเขาติดไฟได้นานเนี่ย ไม้พอได้รับความร้อนระยะหนึ่งเนี่ยไม้ก็จะติดไฟแล้วครับมันจะร้อนจนติดไฟนะ เริ่มติดไฟแล้วนะครับตอนนี้ นะ ควันจะน้อยนะฮะถ้าเทียบกับ เตาอั้งโล่นะฮะ เนี่ยครับท่านจะสังเกตควันจะเป็นแบบบางๆอ่อนๆนะฮะ แต่ถ้าเป็นเตาอั้งโล่เนี่ย เตาที่เป็น ทำจากปูนนะฮะ ควันของเขาเนี่ยจะเยอะกว่านี้ครับถ้าเป็นไม้ลักษณะไม้เดียวกัน นะแล้วท่านดู เนี่ยครับลักษณะของลมที่มันพุ่งออกมานะโอ้นี่ผม เอามือมาอังไว้ตรงนี้เนี่ย ร้อนนะฮะ ร้อนเนี่ยท่าน ดูจากกระแสลมที่พุ่งเข้ามานะ ไฟติดแล้วครับตอนนี้ โอ้ ร้อนนะฮะร้อน ร้อนครับแรงเลยครับตอนนี้ ผมคง ใส่ไม้ฟืนเยอะเกินครับ <laughs> มันแรงโอ้โห ตอนนี้แรงมาก โอ้ยไฟขึ้นมาเลยครับนั้น ไฟขึ้นมาเลยฮะ เนี่ยไฟขึ้นมาที่ปล่องแล้วนะ โอ้ยร้อนครับร้อน เนี่ยครับ เนี่ยไฟ พุ่งขึ้นมาเลยนะ เดี๋ยวมาย่างปลากันครับว่าเป็นยังไงบ้าง ครับผม ตอนนี้ได้วางปลาทับทิมเข้าไปนะครับ ครับผมก็ขออัปเดตนิดนึงนะ คงตอนนี้จากที่ทดลองย่างปลาเนี่ยท่านจะเห็นว่าไฟแรงมาก ไฟมันขึ้นมาถึงข้างบนอย่างนี้ เป็นเพราะอะไรเป็นเพราะตอนนี้ผมได้ทดลองปิดช่องนี้นะฮะช่องที่จะใส่ฟืนเนี่ยครับ ถ้าใส่นั่นแหละท่านจะเห็นนะ มัน แสดงว่าอากาศถ้าเราเปิดไว้จะไม่ค่อยดีนะฮะ จะไม่ค่อยดี แต่ถ้าปิดไปเนี่ย ปิดไปแล้วให้ อากาศ ผ่านช่องลมข้างล่าง นะครับแล้วก็ให้ผ่านรังผึ้ง นะครับไฟจะแรงกว่าครับ เนี่ยครับไฟขึ้นมาเลย อันนี้ไฟขึ้นมา ถึงปากปล่องข้างบนเลยนะ เนี่ยครับ ไฟแรงมาก ครับผมเดี๋ยว ผมย่างไปพลางๆนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะกลับด้านนะครับเดี๋ยวมารับชมกันต่อครับ ครับผม สุกแล้วครับตอนนี้ปลาทับทิม นะ นี่ครับยกให้ท่านดู ตอนนี้ไฟผม เหลือถ่านไว้อ่อนๆนะครับ ถ่านจะตอนนี้เหลือแค่ใส่ไว้อันนึงแล้วก็ถ่านเก่านะแต่แค่นี้นี่ก็กำลังดีเลยครับ กำลังดีขึ้นมาเนี่ยโอ้โหอย่างมือจับอยู่อย่างนี้นี่ก็คือมีความร้อนนะ ผมจะ อุ่นๆไว้แต่ว่าเริ่มแห้งแล้วครับตอนนี้เริ่มแห้งแล้วผมดูแล้วน่าจะใช้ได้แล้ว นะ โอเคครับเดี๋ยวจะลอง ย่างพวกไส้กรอกพวกอะไรดูครับนะ ครับผมตอนนี้ก็ ถึงคิวของไส้กรอกครับผม วางไว้ เหนือเตานี้นะฮะเป็นทำแทนเป็นกระทะ ท่านจะใช้เป็นการย่าง สเต็กหรือเนื้ออะไรก็ได้นะ เป็นกระทะอย่างนี้ครับแต่เดี๋ยวพอดีอันนี้ เหล็กแผ่นนี้ยังไม่ค่อยเรียบร้อยครับผมเลยวางไว้เฉยๆก่อน มาทดลองดู ก็ได้รับความร้อนเนี่ยไส้กรอกเริ่ม จะมีการขยายตัวแล้วนะฮะ รอยที่บั้งเนี่ยท่านจะเห็นในรอยที่บั้งนี้เริ่มจะออกมาแล้วนะฮะ คือถามว่าตอนนี้ทำไม ผมถึงไม่ใช่การที่ว่าเสียบไม้แล้วก็มาวางไว้ย่างไฟตรงๆใช่ไหมครับก็ เพื่อความปลอดภัยครับบางครั้งเนี่ย การที่เราย่างแล้วเหนือควันตรงๆต่อให้เตานี้เนี่ย ควันเขาจะน้อยกว่า การเผาไหม้สมบูรณ์กว่าเตาอั้งโล่นะแต่ก็ เราผ่านความร้อนจากตัวกระทะตัวเหล็กแผ่นอย่างเงี้ย จะดีกว่านะฮะเราไม่ต้องไปสัมผัสกับ อาหารของเรานะฮะไม่ต้องไปสัมผัสกับไอ้ควันไฟโดยตรงนะครับ อันนี้ก็คล้ายๆกับการ ย่างบนกระทะหมูกระทะอะไรอย่างนั้นก็คล้ายๆอย่างนั้นนะฮะหรือว่าจะเป็น คล้ายๆกับเตาไฟฟ้าเตาสุกี้ครับนะฮะ เริ่มร้อนแล้วครับเริ่มสุกแล้วนะ โอเคครับเดี๋ยว ขออนุญาต มาสรุปนะครับว่าเตานี้หลังจากที่ใช้งานทดลองแล้วเนี่ย เป็นยังไงบ้าง ครับผม เดี๋ยวมาสรุปกันครับ ครับผม จากที่ทดลองใช้นะครับ เตานี้เป็นไงบ้าง ความรู้สึกผมเนี่ยเขาจะไปในทางที่ว่าแรง นะก็ถ้าท่านต้องการ งานที่ประเภทแรงอย่างเช่นว่าอาจจะ ต้มน้ำใช่ไหมฮะ จะต้มน้ำหรือจะ ลักษณะเหมือนกับการทำสเต็กนะถ้ามีเตาเหล็กอยู่ข้างบนอย่างเงี้ยครับ นะแล้วก็จะ ผมทำไส้กรอกใช่ไหมฮะทำไส้กรอกเนี่ยผมใช้ เหล็กแผ่นสเตนเลสนะครับอันนั้นเป็นการทดลองแต่มีไปล้างๆแล้วนะล้างๆทำความสะอาด นะสีมันอาจจะแบบเก่าแต่ว่ายืนยันว่าสะอาดนะครับนั่นเป็นสเตนเลสเลยนะฮะ ก็ การย่างไส้กรอกเนี่ยผ่าน การวางอยู่บนเตาแล้วเป็นความร้อนนะครับอันนั้นเนี่ย เตาอย่างนี้จะเหมาะนะเพราะว่าของเขาเนี่ยจะเป็นมีความแรงมากแต่ตอนนี้เนี่ยเตาที่ผมทดลองเนี่ยตอนนี้คือยังไม่สมบูรณ์นะ ของเขาแรงเกินไป แรงเกินไปเนี่ยก็หมายความว่า ช่องลมตอนนี้ช่องลมที่ใส่ไม้ฟืนเนี่ย เปิดโล่งกับ ช่องอากาศนะ เนี่ยครับช่องอากาศเนี่ย จะเปิดโล่งอยู่นะครับจากที่ผมทดลองสังเกตเนี่ยก็คือ ไฟ ในมันจะไม่สมดุลกับในบางช่วงที่เราต้องการที่จะอย่างเช่นเราจะย่างปลาใช่ไหมเราจะย่างปลาเนี่ยแล้ว บางช่วงที่ปลาเริ่มเราต้องการที่ความสุกแล้วให้เขาค่อยๆระอุส่งเข้าไป ให้เข้าถึงใจกลางเนื้อปลาใช่ไหมเราไม่ได้ต้องการความแรงแล้วเราต้องการให้ส่งอุณหภูมิไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเนี่ย เตาอย่างนี้ยังไม่ค่อยเหมาะครับณตอนนี้ยังไม่เหมาะนะฮะก็คือว่าเขาจะ มันไม่สามารถควบคุมลมได้ นะสิ่งที่ผมต้องทำนะเดี๋ยวจะต้องปรับปรุงเนี่ยเดี๋ยวจะทำฝาปิดตรงนี้ ฝาปิดช่อง พอเราเติมฟืนเข้าไปเสร็จเราต้องปิดฝา นะแล้วก็ ต้องควบคุมปริมาณลมได้ด้วยนะลมอย่างนี้เนี่ยเต็มที่กันไปนะ ช่วงที่พีคจริงๆนะช่วงที่ เราใส่ไม้ฟืนแล้วค่อนข้างเยอะนะแล้วฟืนมันเริ่มติดไฟใช่ไหมแล้วก็มันอากาศเข้าเต็มที่เนี่ย ช่วงนั้นพีคจริงๆเนี่ย ไฟ วิ่งขึ้นมาถึงข้างบนเลยนะ ช่วงที่ เขารับเต็มที่เนี่ย ไฟขึ้นมาเลยนะ ไฟขึ้นมาเลยในตอนนั้นนี่คือแรงมากแล้วก็ลมที่ขึ้นมาเนี่ยกระแสลมที่เขาวิ่งขึ้นมาเนี่ยก็คือมีความเร็วเลยเป็นเหมือนกับพัดลมลมร้อนๆขึ้นมาเลย นะ มันจะเร็วมันจะแรงเกินไปเดี๋ยวผมต้อง ขอปรับปรุงอีกสักนิดหนึ่งนะตอนนี้ยังถือว่ายังไม่ค่อย สมบูรณ์เท่าไหร่ นะเดี๋ยวผมจะ ทำที่ปิดตรงนี้ นะครับแล้วก็ทำช่องลมให้เรียบร้อย ครับผม คลิปนี้ยาวนิดนึงครับแต่ อยากให้ท่านได้ เก็บข้อมูลไปด้วยกันครับ นะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ แก้ไขเรียบร้อยแล้วมาทดลองกันอีกครั้งหนึ่ง ครับผม มาติดตามกันต่อนะครับ ครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ ทำฝาปิดเข้าไปนะฮะฝาปิดด้านที่เป็น เติมฟืนเนี่ยครับ นะ แล้วก็ ช่องลมนะทำมี ฝาปิดให้ช่องลมปรับอากาศได้ นะครับ ควบคุมอากาศได้นะตอนนี้ไฟนี้กำลังติดได้ที่อยู่ นะ เนี่ยพอ ไม่ทราบจะเห็นไหมถ้าใกล้ๆนี้มันจะมีความร้อน นะเป็นไอร้อนขึ้นมา ก็ ดีขึ้นครับเนี่ยแต่ มันจะช่วยให้ลม ไม่ถูกดูดเข้าไปเต็มที่มากเกินไปนะแล้วก็ช่วยให้ เกิดความ ใช้ถ่านเนี่ยใช้ถ่านใช้ไฟเนี่ยใช้อย่างคุ้มค่านะ ถ้าเกิดว่าลมผ่านเยอะเกินไปเนี่ย ก่อนที่เราจะได้ใช้ความร้อนนะฮะที่อยู่ข้างบนเนี่ยตอนนี้ร้อนนะฮะก่อนที่เราจะได้ใช้ความร้อนอะไรให้มันเต็มที่เนี่ยมันก็เกิดความแรงมากเกินไปนะความแรงมากเกินไปเนี่ยทั้งเปลืองถ่าน นะทั้งเปลืองถ่านแล้วก็ความร้อนเนี่ยยังไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วย นะครับของถ้าแรงแต่ว่า ทำให้เชื้อเพลิงเราเนี่ยหมดเร็วนะเกินไปเนี่ยมันก็เป็นการสิ้นเปลืองนะครับ ครับผม ก็ ตอนนี้ขออนุญาตสรุปนะครับเกี่ยวกับเตานี้ การสรุปของผมเนี่ยผมขออนุญาตเปรียบเทียบกับเตาอังโล่นะฮะปกติเนี่ยผมใช้เตาอังโล่อยู่นะ อย่างที่ท่านได้ทราบนะเตาอังโล่เนี่ย ถ้า เราใช้เป็นถ่านใช่ไหมเราซื้อถ่านมาแล้วใส่เนี่ย มันโอเคมันใช้ได้แต่ท่านเคยไหมเคยประเภทที่ว่าเราใช้เป็นไม้ไปเลย นะเป็นไม้ ที่ไม้แบบ อาจจะเป็นไม้แบบไม้ก่อสร้างไม้อะไรที่มันเหลือแล้วเราจะเอามาก่อฟืนเนี่ยถ้าเป็นเตาอั้งโล่เนี่ย พอเราใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับ ควันเราแรกๆนี่ควันขโมงโฉงเฉงนะฮะมันจะทำอะไรยังไม่ได้เลยครับช่วงแรกที่เราจะก่อไฟเนี่ยต้องรอให้เขาเนี่ย ติดเป็นไฟกันเรียบร้อยจนว่ามันสภาพเขาเป็นเริ่มจะเป็นถ่านแล้วซึ่ง ควันก็เยอะเสียเวลานะ แล้ว หนัก เทอะทะ นะเทอะทะไม่เทอะทะมากของเขาจะอยู่เตี้ยแต่การเผาไหม้เนี่ย การเผาไหม้ไม่ค่อยสมบูรณ์นะ แล้วก็ความหนัก นะยกอันนึงเนี่ยโอ้โหผมว่า มี 8 กิโลต้องมีแน่ๆเลยครับนี่หนักมากๆนะ ส่วน เป็นเตาจรวดนี่นะเตาสเตนเลสของผมเนี่ย อันดับแรกเนี่ยก็คือของเขาเนี่ยเขาคือเศษเหล็กที่ตั้งอยู่ในกองแล้วนะ เป็นเศษเหล็กที่ตั้งในกองแล้ว แล้ว นำเขามาใช้เป็นประโยชน์นะ ก็ ทำให้เขามีคุณค่าขึ้นมาครับนะแล้วเมื่อทำแล้วเนี่ยเปรียบเทียบ หมัดต่อหมัดเลยครับหมัดต่อหมัดการใช้ไม้ นะ ไม้อย่างนี้เนี่ย ไม่ใช่ถ่านนะ ไม้แบบธรรมดาเลยนี่คือไม้ก่อสร้างสมัยที่ว่า งานก่อสร้างแล้วเขาผ่านการรื้อผ่านการใช้งานมาแล้วนานๆเนี่ย เอามาใช้กับเตา จรวดเนี่ย จะ ใช้ได้ครับจะใช้ได้เรียกว่าอย่างนั้นจะใช้ได้คือควันจะน้อยกว่าเยอะ ควันจะน้อยกว่าอันนี้เยอะ น้อยกว่าเรียกได้ว่าเกินครึ่ง นะการเผาไหม้ของเขาระบบการเผาไหม้ของเขาเนี่ยดีกว่ากันเยอะแล้วที่สำคัญนะถ้าท่านจะสังเกตเนี่ย ภายนอกตอนนี้เนี่ย ครับ สนิมกินแล้ว สนิมกินแล้วนะ เดี๋ยวไม่นานเนี่ยเนี่ยท่านจะเห็นนะ พวกปูนอะไรมันก็ไปแล้วครับ นะการโบกการอะไร คือ กราบเรียนตามตรงเนี่ย ไม่คงทนถาวรมากหรอกครับ นะ แต่ถ้าเป็น ชิ้นนี้ โอ้ยังอุ่นๆอยู่นะ ชิ้นนี้เนี่ยสเตนเลสนะ ไม่มีการกัดกร่อนแน่นอนเลยครับ นะวัสดุสเตนเลสเนี่ยจะทนกว่ากันเยอะ ทนทั้งจากสภาพความ ขี้เถ้าของเขานะขี้เถ้าไม้ความเป็นกรดเป็นด่างนะแล้วก็ ทั้ง ฝน นะฝนแสงแดดสภาพแวดล้อมเนี่ยสเตนเลสจะทนกว่าเยอะ นะ ครับผม ครับ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับ รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ